สวัสดีจ้าพี่น้อง กลับมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับรายการจั๊กกะแหล๋น channel ค่ะ มื้อนี้เนาะจ้าพี่น้อง เฮาก็พาพี่น้องมากิน ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่จ้าพี่น้องจ๋า ผักกับมื้อนี้เฮาก็สิมีถั่วฝักยาวค่ะ ผักสลัด แตงกวา แล้วก็ผักกาดขาวค่ะ แล้วก็มีถั่วลันเตาหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ แล้วก็มีหอม แล้วก็มีพริกหวานมื้อนี้สองหน่วยบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง เฮ้ย พี่น้องมาซิมกันเลยจ้ะ ว่ามันแซ่บบ่ นี่ โอ้ย ตีนไก่แบบยั่วๆเลยเด้พี่น้อง อันนี้ขนมจีน ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่ค่ะ นี่ ตีนไก่แบบโพดโพเลยจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้มากินอยู่ทุ่งนาอีกแล้วจ้ะ มาอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่ค่ะ ฮ้อนแฮงพี่น้องจ๋า ฮ้อนแฮงมื้อนี้ เดี๋ยวหนูซิมน้ำก่อนเด้อค่ะพี่น้องว่ามันแซ่บบ่ แซ่บแฮงค่ะพี่น้อง ลงมือกินกันเลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ มันจั่งส่วงค่ะ กินมือมันจั่งส่วงค่ะพี่น้อง ขออนุญาตย้ายฝั่ง เอาตัวนี้มาไว้ทางนี้ ตัวนี้ไว้ทางนี้ ฮ้อนๆค่ะพี่น้อง เอาบักถั่วใส่สักหน่อยจ้ะ พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า กองทัพแมงวันมาแล้ว บัง ตีนไก่จ้ะพี่น้อง ตีนไก่แบบเปื่อยเลยพี่น้อง อยู่กับแม่สองคนจ้ะ อยู่กับคุณแม่สองคน มื้อนี้เพิ่นดำนาค่ะพี่น้อง แล้วแล้วค่ะ บ่ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลยจ้ะ ฮ้อนแฮงพี่น้อง ตีนไก่แบบเปื่อยจ้ะพี่น้อง ร่อนง่ายดีคือหยัง นี่พี่น้อง แซ่บแฮงจ้ะพี่น้อง สูตรเฮ็ดให้ตีนไก่เปื่อยบ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง ต้มโดนๆค่ะ ปีโป้อย่ากวนแม่ลูก ผู้สาวอยากกินกระดูกไก่ค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง แมงวันก็หลายค่ะ กินไปเหงื่อแตกไปจ้ะพี่น้อง มันฮ้อนแฮงค่ะ สองหน่วยเนี่ยมาประดับซื่อเด้อค่ะพี่น้อง ลางเทื่อก็กิน ลางเทื่อก็บ่กินค่ะ โนโนหยุดลูก น้องนุ่มมาลงมาบ่ อือหือ แซ่บแห้งครับพี่น้อง
ก็บอกว่ามันกินบ่แซ่บเลยบ่
แม่น
มันจะแซ่บ
ไปหาสั่งหนึ่ง
มันแต่นี่ ไปเฮ็ดอีหยัง
มาเหอะไปเดี๋ยวนี้ซื้อมั้ง อือหือ แซ่บแห้งครับพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง แซ่บแห้ง อืม แซ่บอยู่แต่พี่น้องแต่ว่า มันยากหมองเอากระดูกออกนี่แหละค่ะ บ่กล้ากลืนค่ะยามมันติดคออะ
ใช่ไหม ให้จางหวานนะบอกข้าวกับเขา
แล้ว เราต้องไปจนเบิดเนี่ยเบิดตัวที่แน่ครับ กับไปสู่ เราใส่รถสองหมด
บ่กล้ากลืนกระดูกค่ะพี่น้อง ย้านมันติดคอ จ้าพี่น้อง อิ่มแล้วจ้ะ กินเบิดผู้เดียว ตีน กินย่านกินบ่เบิด กุมกินบ่สั่นจ้ะพี่น้องจ้า จ้าพี่น้อง คันพี่น้องมักคลิปนี้เด้อจ้า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อค่ะพี่น้อง เพื่อพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ของรายการจั๊กกะแหล่น channel จ้า สำหรับมื้อนี้รายการจั๊กกะแหล่น channel ก็ขอลาพี่น้องไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า